อืม อืม
อันนี้ลูกพ่อไม่ได้ยินครับ <laughs> กวินไม่ขอ
เปล่า
เปล่า เรียกพ่อก่อนพ่อทำอะไรอยู่ครับ พ่อก่อนเรียกพ่อก่อน ฮัลโหลดีๆสิลูก ไหนแม่ดูก่อนแม่ดูก่อน ไหนแม่ดูก่อนแม่ขอช่วยได้ไหมครับ กวินแม่ขอช่วยได้ไหม ดูทำปาก เดี๋ยวแม่ขอช่วยก่อนให้แม่ช่วยอะไรไหม อะอย่างนั้นมันจะคุยได้ยังไงอะลูกมันคุยไม่ได้ แม่ขอช่วยนะ ก็มาเอาตรงนี้สิลูกอ่าตรงนี้หนูต้องคุยอย่างนี้ อ่ะ ให้พ่อรับก่อนนะ